เมืองฉวีโจว มณฑลเจ้อเจียงกำลังก้าว
Now operates like a well-oiled machine.
ขึ้นเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมซีรีส์สั้นของจีน
thirty film crews can work simultaneously across two hundred custom-built sets,
และขยายสู่ตลาดโลกผ่านรูป แบบการให้บริการที่เน้นการถ่ายทำที่ใช้เทคโนโลยี
covering sixty-five thousand square meters,
ขั้นสูง Meigao Short Drama Super Factory ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนปี
from luxury mansions to hospitals.
สอง พันยี่สิบสี่
Producer Andy Ren, who makes short dramas for the North American market,
มี พื้นที่กว่า หก หมื่นหกพัน ตารางเมตร มีฉากถ่ายทำ กว่า สองร้อย
is currently shooting two series.
ชุด รองรับการถ่ายทำได้พร้อมกันถึง สามสิบโปรเจกต์
因为我在洛杉矶拍过，我觉得
โปรดิวเซอร์ ซีรีส์สั้นที่ทำตลาดในอเมริกาเหนือเล่า
I used to shoot mostly on location in Los Angeles, but here the costs are much lower.
ว่า เคยถ่าย ทำที่ลอสแองเจลิสเป็นหลัก แต่ที่นี่ค่าใช้จ่ายต่ำกว่ามาก
Studio fees are at least half the price.
ค่าสตูดิโอลดลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง
The shooting schedule for a sixty episode short drama can be reduced from nine or ten days to less than a week.
การถ่าย ทำซีรีส์สั้น หกสิบตอน จากเดิมต้องใช้เวลา เก้าถึงสิบ วัน ลดเหลือไม่ถึงหนึ่ง
Everything is right next to the sets, including on-site accommodation, which makes production much more
สัปดาห์ ทุกอย่างอยู่ใกล้ฉากถ่ายทำรวมถึง ที่พัก ทำให้การผลิตสะดวกมากขึ้น
在片场旁边也非常。
convenient.
ที่นี่สามารถถ่ายทำซีรีส์หนึ่งตอนเสร็จภายในเพียง ห้า ชั่วโมง โดยมีบริการครบวงจร ตั้งแต่พัฒนาบท ถ่ายทำ ตัดต่อ และจัดจำหน่าย
在拍微短剧当中。
ผู้จัดการทั่วไประบุว่า
We provide tailored production packages.
บริษัทมีแพ็กเกจการผลิตตามความ ต้องการ
Meigao's two hundred plus skilled staff
มีทีม งานมืออาชีพกว่าสองร้อย คนดูแลทุกขั้นตอน
handle every step:
ตั้งแต่ การเขียนบท
script writing,
กำกับถ่ายทำ
directing,
ก ระจายผลงานบนแพลตฟอร์ม
filming, and platform distribution.
นอกจากนี้ก็ยังมีฐานถ่ายทำภาพยนตร์เสมือนจริงอัจฉริยะในฉวีโจวที่ให้บริการด้วย โดยใช้เวลาเดินทางเพียง ห้า ชั่วโมงจากศูนย์ ที่นี่มีฉากขนาดใหญ่ที่ออกแบบอย่างสมจริง อย่างฉากภัยธรรมชาติ ฉากสงคราม สร้างขึ้นแบบเสมือนจริงบนจอ แอล อี ดี ขนาดมหึมา
Displayed on L E D
การเปลี่ยนฉากสามารถทำได้ภายในไม่กี่นาที
Scene changes can be completed in just minutes,
ช่วยลดต้นทุนกว่ายี่สิบถึงสามสิบ เปอร์เซ็นต์
saving twenty to thirty percent
เทคโนโลยีการผลิตเสมือนจริงนี้
cost.
เปิดโอกาสให้สร้างสรรค์ผลงานที่เคยเป็นไปไม่ได้ เพราะข้อจำกัดด้าน สถานที่
It is five thousand square meters and features a two hundred seventy degree curved screen,
หรือค่าใช้ จ่าย ผู้จัดการทั่วไป ของฐานถ่ายทำ ระบุว่า ที่นี่มีพื้นที่กว่า
making it the largest of its kind in the world.
ห้าพันตารางเมตร พร้อมจอโค้ง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดใน
Here, costly large-scale sets, from natural disasters.
โลก